ตำนานพระนางสามผิวนะครับ ผิวเปลี่ยนตามเวลาก็คือยามเช้าผิวกายของพระนางจะมีสีขาวบริสุทธิ์ดุจปุยฝ้าย ยามบ่ายผิวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงดุจลูกตำลึงสุก ยามเย็นตะวันอ่อนผิวก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู พระนางสามผิวเป็นเรื่องราวที่อาจจะเป็นตำนานหรือว่าประวัติศาสตร์ของเมืองฝาง ซึ่งปัจจุบันก็คืออำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ เนื้อเรื่องเป็นเสมือนนิยายปรำปรา หรือว่าตำนานแต่การสร้างอนุสาวรีย์ของพระนางและก็พระสวามีผู้สร้างเมืองฝาง ทั้งประชาชนกับทางราชการยังจัดงานรำลึกอย่างยิ่งใหญ่ทุกปี ย่อมแสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่นิยายที่เลื่อนลอย กิตติศัพท์ความงามและก็ความมหัศจรรย์ของพระนางล่ำลือนะครับไปถึงพระเจ้าสุทโธธรรมราชากษัตริย์พม่า จึงมีพระราชประสงค์จะได้ยลโฉมพระนางด้วยพระองค์เองว่าจะทรงพระสิริโฉมสมตามคำล่ำลือเพียงใด จึงปลอมพระองค์เป็นพ่อค้า คุมขบวนสินค้ามายังเมืองฝาง และขอเข้าเฝ้าถวายผ้าเนื้อดีต่อพระนาง ครั้นได้ยลโฉมพระนางสามผิวอย่างใกล้ชิด กษัตริย์พม่าก็ต้องตะลึงในความงาม และเมื่อกลับไปแล้วความงามของพระนางก็ฝังอยู่ในพระราชหฤทัย จนอดทนรนไม่ไหวนะครับ ในที่สุดก็ยกกองทัพมาเมืองฝางเพื่อจะชิงนางไปให้ได้ พงศาวดารโยนกฉบับพระยาประชากิจกรจักรหรือว่าแช่มบุญนาคกล่าวว่า รู้ศักราช เก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีวอกจัตวาศก เมืองฝางแข็งเมือง พระเจ้าสุทโธธรรมราชายกกองทัพไปเอาเมืองฝาง ตั้งล้อมเมืองอู่ถึงสามปีที่ค่ายหลวง ซึ่งตั้งล้อมเมืองฝางนั้นยังปรากฏเชิงเทินเนินดินอยู่จนถึงทุกวันนี้ เมืองฝางนะครับถูกล้อมอยู่สามปี ทั้งทหารและก็ราษฎรต่างก็ขาดแคลนอาหาร ขณะเดียวกันพระเจ้าสุทโธธรรมราชาก็เกณฑ์ทัพเมืองต่างๆ ที่เป็นเมืองขึ้นของพม่า มาเพิ่มกำลังเสริมอีก จนเมืองฝางเห็นทีว่าจะรับทัพพม่าไม่ไหวแล้ว พระเจ้าฝางอุดมศิลป์และก็พระนางสามผิวดำริว่า ความพินาศของด้วยเมืองฝางในครั้งนี้ ซึ่งจะทำให้ราษฎรต้องตกอยู่ในอันตรายและก็ลำบากยากเข็ญ เนื่องมาจากตนเป็นสาเหตุ อีกทั้งพระนางสามผิวก็ไม่อาจที่จะรับสภาพเป็นบาทบริจาริกาของกษัตริย์พม่าได้ ทั้งสองพระองค์จึงขอรับผิดชอบที่จะปลิดชีพด้วยการกระโดดลงบ่อน้ำซาวาที่ลึก ยี่สิบ วา อีกกระแสหนึ่งกล่าวว่า ข้าราชบริพารทั้งหลายได้แสดงความจงรักภักดี โดยรับจะตีฝ่าข้าศึกนำสองพระองค์หนีออกไปให้ได้ แต่นางข้าหลวงคนหนึ่งจะถวายชีวิต โดยกระโดดลงบ่อน้ำซาวาไปเอง เพื่อให้ข้าศึกเชื่อว่าพระนางเสียชีวิตจริง จะได้ไม่ติดตามทั้งสองพระองค์ไปนะครับ